แคนดิเดตทั้งสามคนนี้จะเปิดเผยเมื่อไหร่คะ
โอ้กว่าแคนดิเดตจะเปิดเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงแบบ ช่วงก่อนที่จะมีการสมัครสสอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะมีการเปิดตัวแคนดิเดตซึ่งเราก็บอกได้เลยว่ารอบนี้ก็คือน่าจะมากกว่า1คนแน่ๆเพราะว่าเรา ก็เรียนรู้จากกรณีของคุณพิธาเนาะว่า มันมีการกลั่นแกล้งทางการเมืองกันได้อะถึงขั้นไม่ได้อยู่ในสภาในวันที่จะมีการโหวตครั้งที่2ด้วยซ้ำไปอะนะคะโดยที่สุดท้ายแล้วคดีนั้นก็คือคดีไอทีวีเนี่ยมันก็ ยกไปไม่ได้มีความผิดอะไรด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ซึ่งก็ เนี่ยเราคาดการณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะก็คงจะต้อง ส่งมากกว่าหนึ่งแต่จะบอก sequence ชัดเจนว่าถ้าชนะตั้งรัฐบาลคนนี้คือนายกถ้าไม่ใช่คนนี้คือคนนี้ถ้าไม่ใช่คนนี้คือคนนี้อะไรเงี้ยนะคะบอกชัดว่า sequence ลำดับอันดับหนึ่งคืออันดับหนึ่งจริงๆถ้าอันดับหนึ่งเป็นไม่ได้เดี๋ยวค่อยเป็นอันดับสองอันดับสองเป็นไม่ได้ค่อยเป็นอันดับสามไม่ใช่ว่าสามคนนี้แหละแล้วก็เป็นแบบกล่องจุ่มแล้วเขาก็ไปจุ่มมาว่า ใครจะเป็นแทนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแบบนั้นเนาะแล้วก็บอกกันตรงไปตรงมาแค่เผื่อไว้ว่าเกิดเหตุการณ์ที่
ใครนะ ไม่คาดคิด
ไม่คาดคิด
มีชื่อพี่ใหม่ไหมคะ
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะก็บอกอย่างที่บอกว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจจนถึงตอนที่จะใกล้ๆมีการสมัครสสนั่นแหละตอนนี้เรายังวุ่นวายกับการรับสมัครปาร์ตี้ลิสต์รับสมัคร ว่าที่ผู้สมัครสสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์อยู่เลยยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของแคนดิเดตเลยค่ะ
รอดูชื่อว่าจะเป็นใครใช่ไหม
ค่ะรอลุ้นดู
อันนี้ไม่บอกจริงๆเลย
ยังไม่รู้จริงๆค่ะว่าต้องเป็นใครบ้าง
คนที่รู้คือใครคะ
คนที่ก็คือน่าจะเป็นกรรมการบริหารค่ะที่จะเป็นคนเคาะว่าแคนดิเดตเป็นใครบ้าง